สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จะนำเสนอเรื่องของการเตรียมความพร้อมในช่วงสงกรานต์ค่ะโดยทางโรงพยาบาลอุดรธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด ก็ได้ออกพื้นที่รถรับบริจาคโลหิตเพื่อสำรองไว้ใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ นางสาวจุติรุ่งแพทย์โอสถหัวหน้างานธนาคารเลือดโรงพยาบาลอุดรธานีบอกว่าหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ณที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานีจัดขึ้นเพื่อหาโลหิตไว้ซอยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 และสำรองโลหิตไว้ซอยเหลือผู้ป่วยอื่นๆให้เพียงพอ ทั้งนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งปีนี้โรงพยาบาลมีเลือดเพียง 600 ถุงเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยหลายจากเป้าที่ทางโรงพยาบาลตั้งเป้าไว้ 1,000 ถุง ซึ่งจากการออกรับบริจาคโลหิต 5 วันที่ผ่านมาได้โลหิตประมาณ 100 ถุง ซึ่งถือว่าน้อยหลายเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา และในรอบ 10 ปีในปีนี้ถือว่าน่าวิตกกังวลว่าเลือดจะเพียงพอหรือบ่ทั้งนี้ขอฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ควรขับรถด้วยความบ่ประมาท มีสติที่สำคัญเมาแล้วอย่าขับรถ และเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสุภาพ จังใดก็ตามขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตามวันและเวลาราชการ เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเล่นน้ำแต่ว่าต้องเล่นอย่างมีสติ และที่สำคัญต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุนำเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udor ได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ